สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนชาวบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีสองทุกคน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนต้อง ปรับรูปแบบการเรียนการสอน เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ได้ทำงาน แบบ work from home แต่ทางโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในเหตุการณ์ดังกล่าว เพื่อให้การทำงานของโรงเรียน ยังคงดำเนินการต่อไป และการเรียนการสอน ของนักเรียน ไม่หยุดชะงัก โรงเรียนจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงาน ป้องกันและช่วยเหลือนักเรียนและบุคลากร ของโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีสอง ในระยะเวลาที่ผ่านมาทางศูนย์ ได้รับแจ้งจากคุณครูเกี่ยวกับการติดเชื้อของนักเรียน และ บุคลากรจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบัน ได้รักษาตัว หายดีเป็นปกติเกือบทุกราย และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและลดความรุนแรงของการติดเชื้อ โรงเรียนได้ประสานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขตสอง ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็ม เมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ปัจจุบัน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แถลงข่าว เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาปลอดภัย เด็กได้รับวัคซีนทั่วหน้า โดยเผยแผนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ สอง เข็มให้กับกลุ่มผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปี จนถึง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน ซึ่งจะครอบคลุมนักเรียนนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยจะเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมภายหลังผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน
เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีคร่าวๆอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือมาตรการการป้องกันซึ่งพวกเรารู้จักดีแล้ว เว้นระยะห่างใส่หน้ากาก มาตรการที่สองเนี่ยที่สำคัญก็คือวัคซีนซึ่งเป็นตัวช่วยในการป้องกันโรค เหมือนกับเชื้อเข้าสู่ร่างกายโดยที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ไปสร้างทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่ฉีดคนนั้นก็จะมีภูมิป้องกัน ใครที่ไม่ฉีดก็จะไม่มีภูมิป้องกัน อันนี้ต้องยอมรับตรงนี้จุดก่อน แล้ววัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากน้อยแค่ไหน แล้วแต่แต่ละตัวแต่ละแพลตฟอร์ม คือมันมีการทำมาจากหลายรูปแบบ เราจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยส่วนที่มาทำมาจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นา ซึ่งเรากำลังจะมาฉีดให้กับเด็ก ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มีข้อมูลการศึกษาวิจัยมาจากในต่างประเทศแล้ว เราจะเห็นเลยนะครับว่าผลในการป้องกันโรคเนี่ยนะฮะ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามภูมิเหล่านี้เนี่ยมันจะตกลงเรื่อยๆ ข้อที่สองก็คือแล้วแต่สายพันธุ์ เราจะเห็นว่าสายพันธุ์เดลต้าซึ่งตอนนี้กำลังระบาดไปทั่วโลกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เวลาไปเจอกับภูมิคุ้มกันที่เคยบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตกลงไปเหลือแค่ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสายพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงของมันอยู่เรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่มียามีวัคซีนไปกดดันมัน มันก็จะต้องหนี ก็เลยทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาครับผลข้างเคียงของวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยมีหมด ทุกตัวนี้มีหมด มากน้อยเนี่ยนะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่ทางเมืองนอกเนี่ยรับรองแล้ว หรือทางอย.ไทยเนี่ยรับรอง แสดงว่าเราได้มีการพิสูจน์แล้วนะครับ ด้วยข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยอยู่ในผลข้างเคียงชนิดที่รับได้ เมื่อเทียบกับวัคซีนในเด็กในอดีต เราจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เทียบเคียงพอได้เนี่ยนะเราก็ถือว่ายอมรับในการขึ้นทะเบียน วัคซีนตัวที่เรากำลังใช้อยู่โควิดเนี่ยเป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกับวัคซีนในอดีต ซึ่งกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปี แต่นี่ใช้เวลาประมาณ สิบ เดือนเท่าเองก็ออกมาใช้ละ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับข้อมูลไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะสิ่งที่จะจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก็คือว่า ข้อมูลของวัคซีนเนี่ยประโยชน์เนี่ยของการฉีดวัคซีนยังมากกว่าโทษเสมอ วัคซีนเชื้อตายเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตดูว่าที่ทำมาเป็นประเทศใหญ่ๆคือทำมาจากประเทศจีน นะครับประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการศึกษาวิจัยในเด็กตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นมาถึงสิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละเขาก็เร่งรีบเหมือนกันนะในการที่จะต้องป้องกันประเทศเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเด็กจีนนี่เขาก็ฉีดไปแล้วและตอนนี้ก็เริ่มมีหลายๆประเทศที่ยอมรับว่าวัคซีนของจีนคือเชื้อตายเนี่ยถอยลงมาเรื่อยๆเช่นในประเทศชิลีก็ถอยลงมาจนถึงอายุประมาณหกขวบสิบขวบแล้วเราเนี้ยนะมีหลายประเทศ ยู เอ อี บาเรน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนะเขาก็เริ่มถอยลงมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เราคงจะอยู่ในขบวนการ ที่เรากำลังเฝ้าจับตามองต่อไปเราอยากได้ข้อมูลเหมือนกันที่จะมาให้ รับรองฉีดในเด็กได้นะฮะคือวัคซีนเชื้อเชื้อตายเนี่ยนะฮะเพื่อเราจะได้มีทางเลือกหลายๆทางเลือกครับ
เวลาเราสู้รบปรบมือกับไวรัส สิ่งที่สำคัญคือวัคซีน คือการป้องกันโรคดีที่สุดไม่ใช่การรักษา แต่นี้เวลาเราพูดถึงวัคซีนมีสององค์ประกอบที่ต้องคิดเสมอ หนึ่งความปลอดภัยของวัคซีน อันที่สองประสิทธิภาพของวัคซีน ถือเป็นหลักการทั่วๆไป แต่นี้สำหรับวัคซีนที่เป็น messenger อาร์ เอ็น เอ ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่า ซี ดี ซี Center of Disease Control ของอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ไปศึกษาติดตามดูหลังจากที่อเมริกามีการฉีดวัคซีน และถึงขนาดว่ามีความมั่นใจว่าจะสามารถฉีดในคนที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ได้ แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการที่อเมริกาจะมีการรณรงค์ฉีด และผมเชื่อว่าเขาศึกษากลไกป้องกันความปลอดภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน งั้นณวันนี้มีหลายประเทศในโลกนี้กำลังดำเนินการตามอย่างอเมริกาละที่จะมีการฉีดลงมาถึงอายุ สิบสอง เวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปในคนจำนวนเยอะๆ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นี่เป็นกลไกเดียวที่จะทำให้ไวรัสมันหายไปจากประเทศนั้นๆ ไวรัสธรรมดาโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่ในอากาศที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ไม่กี่นาทีมันสลายไปละ แล้วมันเพิ่มจำนวนไม่ได้ด้วยถ้ามันอยู่ในอากาศทั่วๆไป มันจะเพิ่มจำนวนได้ต่อเมื่อมันต้องเข้าไปในสิ่งมีชีวิต ซึ่งอย่างที่คือเข้าไปในคน ฉะนั้นเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไป ถ้าเมื่อไหร่ไวรัสมันเข้าไปในใคร คนคนนั้นก็มีภูมิ มันไม่สามารถเข้าไปเพิ่มจำนวนได้ในคนคนนั้น เมื่อเข้าตัวคนก็เข้าไม่ได้ ออกมาข้างนอกมันก็สลาย อันนี้แหละเป็นกลไกหลักเลยที่จะทำให้ไวรัสตัวนี้มันหายไปจากประเทศไทย ถ้าผมจะอธิบายการฉีดวัคซีนครั้งนี้ในคนอายุลงมาถึง สิบสอง เพื่อวัตถุประสงค์ สาม ข้อ อันที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเด็กที่ถูกได้รับวัคซีนเอง ขณะนี้มีข้อมูลจากหลากหลายประเทศที่พบว่าในรอบหลังๆเนี่ยจากสายพันธุ์เดลต้ามาเนี่ยเจอในเด็กมากขึ้นและที่สำคัญในเด็กหลายรายเกิดอาการรุนแรง ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนปีที่แล้วตอนที่จะเป็นสายพันธุ์วูฮั่นสายพันธุ์แอลฟาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยปรากฏอันที่สองคือว่าเมื่อมีการฉีดเด็กจำนวนเยอะๆเด็กก็คือประชากรคนไทยบวกกับผู้ใหญ่ที่ฉีดจำนวนเยอะๆเรากำลังจะได้คนไทยจำนวนมากๆนี่คือการที่จะทำให้ไวรัสตัวนี้มันหายจากประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำ โรงเรียนเป็นสถานที่มีโอกาสติดเชื้อง่ายมากเพราะนักเรียนอยู่ด้วยกันคนจำนวนเยอะๆเวลาเรียนเราอาจจะใส่หน้ากากแต่เวลาทานข้าวไม่มีใครใส่หน้ากากที่สำคัญคือเด็กอาจจะเอาเชื้อกลับไปให้ที่บ้านดังนั้นการฉีดเด็กจำนวนเยอะๆฉีดคนไทยจำนวนเยอะๆสุดท้ายทำให้โอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อจะลดลงเองแต่ต้องเยอะพอและเร็วพอ จริงๆเด็กจะมีระบบภูมิคุ้มกันดีกว่าผู้ใหญ่สักด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ตอนศึกษาในขั้นตอนหนึ่ง สอง สามในคนยังไม่ได้ศึกษาในเด็ก แต่ตอนนี้มีการศึกษาลงไปในเด็กจนมั่นใจเรื่องความปลอดภัยกลับมาเรื่องประสิทธิภาพผมบอกแล้วไม่ต่างกันเรื่องความปลอดภัยเราเป็นประเด็นจนถึงณวันนี้ผลข้างเคียงที่อาจจะแตกต่างกันเมื่อฉีดลงไปในคนที่อายุสิบแปดปีลงมาคือการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกับเยื่อบุกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบปรากฏว่าในอเมริกามีการรายงานทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รายหลังจากที่ฉีดจำนวนเยอะๆนะจะเป็นในคนอายุน้อยและบ่อยครั้งเพศชายมากกว่าเพศหญิง แต่ภาวะแทรกซ้อนแบบนี้ไม่ร้ายแรงไม่อันตรายส่วนใหญ่ก็หายได้เองเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่เวลาไปฉีดแล้วมีไข้ขึ้นสูงแล้วก็ส่วนใหญ่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงก็หายไปภาวะแทรกซ้อนนั้นนี้ถือว่าน้อยมากและที่สำคัญคือมันไม่ได้รุนแรงนะเมื่อเทียบประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการฉีดกับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นเราใช้คำว่า out number คือตัวเลขมันต่างกันเยอะมากก็ถึงประกาศว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะฉีดครับ ถ้าเรานึกย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วผมเชื่อว่าการถามแบบนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็ถามตัวเองจะฉีดไหมจนถึงณวันนี้เราไม่มีคำถามแล้วเรารู้ว่าผู้ใหญ่ฉีดเหมือนกันตอนที่เริ่มฉีดในเด็กเราก็มีคำถามแบบนี้คล้ายกับตอนฉีดในผู้ใหญ่และสุดท้ายเราก็พบว่ามันลดอัตราการเสียชีวิตลดความรุนแรงได้จริงๆและสามารถควบคุมไวรัสได้ดีมากขึ้นจริงๆผมเชื่อว่าณวันนี้ถ้าเราทำใจเป็นกลางดูข้อมูลที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าสมมติเราเชื่อสิ่งเหล่านั้นแล้วเริ่มฉีดไปผมเชื่อว่ามันคงประมาณครึ่งค่อนปีนับจากนี้นะประเทศไทยเราจะมีโควิด สิบเก้า ที่กลายเป็นโรคในท้องถิ่นไปไม่ใช่โรคที่แพร่ระบาดแบบเวลานี้
ผมเองคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของประเทศเนี่ยก็คือมันต้องฉีดผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่ตัวนี้เราตั้งเป้าว่าต้องฉีดให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเราได้เข็มหนึ่งไปเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เข็มสองก็ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็น priority ก่อน เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยจะมีความรุนแรงมากกว่า แล้วก็มีอัตราตายมากกว่า มีคนบอกว่าเอ๊ะหนึ่งเด็กเนี่ยติดไม่ได้มากสองติดและอาการไม่รุนแรงเหมือนผู้ใหญ่แต่จำเป็นต้องฉีดเพราะอะไรเพราะว่าเด็กสามารถที่จะรับเชื้อได้และที่สำคัญคือเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเราไม่มีทางจะควบคุมผมบอกได้เลยนะไม่มีทางหรอกจะไปควบคุมให้เด็กว่าอยู่กันห่างๆนะสองเมตรเป็นไปไม่ได้ต้องยอมรับความจริง แต่โรงเรียนก็ต้องเปิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำยังไงที่ให้มันมีความสมดุลก็คือต้องฉีดวัคซีน วัคซีนอย่างที่เราทราบว่ามีประโยชน์แน่นอนในการที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อมันเข้ามาตัวเราแต่ตอนนี้ข้อมูลมันชัดขึ้นเรื่อยๆว่าการป้องกันเนี่ยมันได้น้อยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่บอกว่าดีที่สุดคือไฟเซอร์นะฮะ หรือแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคตอนนี้เท่าที่ดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันจะป้องกันได้ประมาณตัวเลขคร่าวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะไฟเซอร์เนี่ยตั้งไว้ตอนแรก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยพวกเราคงเห็นตัวเลขนะตอนนี้มัน drop มาเรื่อยๆนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเจอสายพันธุ์ใหม่มันสู้ไม่ได้แหละอันที่สองพอฉีดไปนานๆขึ้น สองสาม เดือนภูมิตกมันก็จะมีการระบาดได้ง่ายขึ้น อันที่สองก็คือว่าป้องกันการแพร่เชื้อถ้าเราติดเชื้อเรามีโอกาสจะเอาเชื้อไปแพร่คนอื่นมากน้อยแค่ไหนวัคซีนป้องกันการแพร่เชื้อด้วยครับแต่ก็ไม่ได้ดีครับข้อมูลตัวเลขล่าสุดเนี่ยจากสองประเทศนะฮะที่อังกฤษกับที่เนเธอร์แลนด์ที่ทำออกมาล่าสุดโดยใช้วัคซีนไฟเซอร์นี่นะครับของอังกฤษเนี่ยคนเป็นแสนนะฮะแต่เขาติดตามเฉพาะในครอบครัวนะไฟเซอร์เนี่ยป้องกันได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขในเนเธอร์แลนด์ป้องกันได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะสรุปงี้นะครับว่าวัคซีนช่วยป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ สองเมื่อเราติดเชื้อแล้วป้องกันไม่ให้เราไปแพร่คนอื่นได้อย่างน้อยในคนใกล้ชิดกันนี่คือเป็นประโยชน์แม้ตัวเลขจะไม่เยอะ แต่ประโยชน์ที่สำคัญของวัคซีนในปัจจุบันเนี่ยก็คือการลดการเจ็บป่วยรุนแรงไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องเข้า ไอ ซี ยู ไม่ตายนี่คือสำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมันต้องเข้าโรงพยาบาลเดือนสองเดือนที่แล้วเรามีปัญหามากว่าเตียงก็ไม่พอแล้วคนไข้ก็ตายเยอะมากเลยอย่างตอนนี้เราดีขึ้นเนี่ยเตียงแดงยังเต็มนะโอเคแต่เตียงเหลืองเตียงเขียวเราโล่งขึ้นนี่คือประโยชน์ของวัคซีนครับว่าทำไมเด็กนักเรียนหรือทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยถ้าติดและป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยคุ้มค่าแล้วครับ ตอนนี้มีวัคซีนตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือไฟเซอร์เนี่ยที่ได้รับการ รับรองให้ฉีดต่ำกว่าอายุ สิบแปด ได้คือ สิบสอง สิบเจ็ด ได้ตัวอื่นยังไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งเราก็ต้องเลือกวัคซีนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดก่อนแต่วัคซีนทุกตัวมีฤทธิ์ข้างเคียงครับตอนนี้ถ้าเราติดตามข้อมูลเนี่ยประเทศที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นตัวหลักเลยเนี่ยอย่างอเมริกาอิสราเอลหรือสิงคโปร์เนี่ยข้อมูลของ ซี ดี ซี อเมริกาเนี่ยรายงานมาล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่าในเด็ก สิบสอง สิบเจ็ด นะเกิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเกิด เก้า คน ใน หนึ่ง ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายพบว่าเกิด หกสิบหก คนใน หนึ่ง ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะต้องระวัง ถ้าไล่ไป สิบแปด ขึ้นมาเรื่อยๆ มันลดลงครับ ในคนสูงอายุเนี่ยไม่มีรายงานเลย สมมติว่าถ้าเราไม่ฉีดแล้วไปติดเชื้อ ถามว่าคนทั่วไปจะมีโอกาสติดเชื้อเท่าไหร่ ถ้าดูภาพรวมทั้งโลกนะ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก ของเมืองไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ก็คือ ห้าสิบ คน คุณมีโอกาสติดเชื้อโควิดหนึ่งคนนะ นี่ไม่เกี่ยวกับวัคซีนเลยนะ ถ้าติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รุนแรงต้องเข้า ไอ ซี ยู และตายได้ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ฉีดนี่นะ และติดเชื้อเนี่ยถ้าคุณแจ็คพอตไปอยู่ในกลุ่มประมาณเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งรุนแรงแล้วก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะอาจจะตายได้ด้วยเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันได้ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มค่ากันแน่นอน ความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อกับความเสี่ยงที่จะเกิดฤทธิ์ข้างเคียงจากวัคซีนไฟเซอร์ มันต่างกันมหาศาล จึงแนะนำให้ฉีดครับ อันนี้มันก็จะไปต่ออย่างนี้นะครับว่าเด็กก็จะมีกลุ่มเสี่ยง ก็คือเด็กที่มีโรคร่วม เขาจะมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่า และจะเป็นรุนแรงได้มากกว่า ถ้าเขาติดเชื้อ ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็จะเริ่มด้วยว่าเป็น phasing ไป ก็คือฉีดในเด็กที่มีโรคร่วมก่อน โรคร่วมมีอะไรบ้าง หนึ่งโรคอ้วน โรคเกี่ยวกับโรคปอดเรื้อรังนะครับ โรคหลอดเลือดนะฮะ โรคเบาหวาน โรคเป็นมะเร็ง หรือเป็นโรคทางพันธุกรรมทั้งหลายเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรพวกนี้ ก็ได้ฉีดในกลุ่มนี้ก่อน แล้วก็ทยอยเด็กทั่วๆไป เพราะฉะนั้นผมเองตรงนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองนะว่าท่านขอให้พิจารณาให้ดี เรายอมรับนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในเด็ก แต่ก็ยอมรับด้วยว่าเป็นวัคซีนที่มีฤทธิ์ข้างเคียงที่รุนแรงคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แต่ถ้าเทียบกันแล้วการติดเชื้อหรือโอกาสที่ติดเชื้อกับประโยชน์ หรือว่าโทษที่เกิดจากฤทธิ์ข้างเคียงของการฉีดไฟเซอร์เนี่ยมันต่างกันมหาศาล ตอนนี้เราพยายามทำความเข้าใจไม่ใช่กับผู้ปกครองอย่างเดียวนะครับที่สำคัญคือบุคลากรทางการแพทย์ครับแพทย์พยาบาลถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดส่วนใหญ่เกิดในเจ็ดวันมันไม่ได้เกิดทันทีส่วนใหญ่แต่จะเกิดได้ยาวถึงสามสิบวัน ถ้าเกิดเนี่ยอาการแรกเริ่มสองอาการเลยที่ต้องระวังที่สุดก็คือหนึ่งมีการเจ็บหน้าอก สองคือหัวใจเต้นเร็ว อันนี้ท่านต้องรีบมาแจ้งเลยนะฮะแพทย์เขาต้องระวังอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาทันทีเนี่ยนะครับ เขาจะไปทำการสืบค้นตรวจคลื่นหัวใจเจาะเลือดดูต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะหายได้เองภายใน สามถึงห้า วันครับถ้ามีอาการมากเรามียารักษาครับและส่วนใหญ่ผมดูข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยที่เขาฉีดกันไปเยอะๆแล้วเป็นกันเยอะเนี่ยเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะรักษาหายหมดครับมันตรงนี้ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยเราด้วยนะต้องถามเด็กบางทีเด็กอาจจะไม่ตอบหรือเด็กอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยแจ้งมาแล้วเราจะรีบมาให้มาโรงพยาบาลแล้วจะรีบดูแลรักษา หายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีรายงานที่ตายนิดน้อยมากเลยงั้นตรงนี้ก็อยากให้ทำความเข้าใจว่าประโยชน์มันมากกว่าจริงๆอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคือหลังฉีดเนี่ยเขาแนะนำว่าห้ามไปออกกำลังกายเนื่องจากถ้าไปออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยจะทำให้หัวใจมันต้องเต้นเร็วขึ้นมันต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้นสมมติว่าถ้าเขาเกิดมีที่ข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเกิดมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันจะกระตุ้นทำให้เกิดมีความรุนแรงได้เพราะฉะนั้นในช่วงสามวันแรกเนี่ยเราก็แนะนำว่าห้ามเด็กไปออกกำลังกายยังก็ย้ำอีกทีนะครับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ย มันมีประโยชน์มากจริงๆและมันไม่ใช่ประโยชน์กับตัวเด็กเองกับครอบครัวกับครูกับชุมชนและกับประเทศโดยองค์รวมด้วยครับ
นอกจากวัคซีนไฟเซอร์ ที่เป็นวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โรงเรียนของเราได้รับจัดสรรวัคซีนประเภทเชื้อตายนั่นก็คือ ชิโนฟาร์ม โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ Back to School เป็นการนำร่องฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มให้กับเด็กและเยาวชนระหว่างอายุ สิบถึงสิบแปด ปี ซึ่งจัดโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และได้ทำการฉีดวัคซีนให้กับสถานศึกษา สี่สิบสาม แห่ง คิดเป็นนักเรียนกว่า ห้าหมื่น คน ซึ่งโรงเรียนของเรา ได้รับจัดสรรมาทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อย คน โดย กำหนดฉีดวัคซีนในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ทางโรงเรียนของเรา ได้เตรียมการทั้งในด้านการเรียนและการดูแลสุขภาพ ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับลูกๆของเรา ควบคู่ไปกับความไม่ประมาท ซึ่งในการจะทำ วี ที อาร์ ครั้งนี้ เป็นการสร้างความเข้าใจ ให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ขอให้ท่านได้ติดตามข่าวสารของทางโรงเรียนอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือการประกาศข่าวสารต่างๆ ผ่านทางคุณครูที่ปรึกษา ผ่านทางช่องทางต่างๆ สุดท้ายนี้ ผมขออำนาจท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ขอให้ท่านอำนวยอวยพรให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยดี และขอให้ทุกท่านได้รักษาสุขภาพ ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวง สาธารณสุข รักษาระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆ และปฏิบัติตาม กฎระเบียบของสบคอย่างเคร่งครัด และหวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ สวัสดีครับ